มื้อนี้ก็ แม่น้องเกดก็ แกงอันแกงหอยเด้อพี่น้องเด้อ ในหม้อของเราก็เราปรุงเรียบร้อยแล้วใส่หูข่าหัวไชไคร้ใบขี้หูด แล้วก็ใส่อันหน่อไม้ส้มให้มันส้มนะพี่น้อง แกงหอยใส่หน่อไม้ส้มนะพี่น้อง แม่น้องเกดแกงตอนนี้ก็ถ้าข้าวเบื่อสุกเราสิปรุงเอาสั่งใส่ทุกอย่างแล้วก็ แล้วก็เอาหอยลงแล้วก็ปรุงเลยเด้อพี่น้อง เราก็ใส่ครบแล้วแป้งนัวเกลือปลาแดกอิหยังใส่ละ รอให้ข้าวเบื่อสุกพี่น้อง มาเด้อ เอฟ ซี สุผู้สุคนเบิ่งแม่น้องเกดแกงหอยขม เมนูหอยมื้อนี้ก็ อาหารพื้นบ้านของเราแม่น้องเกดสิซีมเบิ่ง จางพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องเกดไปเอาเกลือมาใส่เลยจ้า ตอนนี้หม้อเราก็พดเลย คุมไฟขึ้นพี่น้อง แม่น้องเกดดังพื้นเลยพี่น้อง คุมไฟขึ้น พดแม่น้องเกดสิใส่อันผักอีเลิศบาดนี้ ใส่เลิศผักอีเลิศสุกจะเอาหอยลงทีหลัง ผักอีเลิศเด้อพี่น้อง ผักนางเลิศ ใส่เบิดใบเลยเด้อพี่น้อง แซ่บ เขียวยุ่ยๆบัดนี้ ถ้าหถ้าผักอีเลิศใส่สุกจักหน่อยจะเอาหอยลงนะพี่น้อง ข้างๆเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศกินอ่อมหอยแม่น้องเกด มาในเกมแม่น้องเกดใส่หอยเลยเด้อพี่น้อง ใส่หอยเลยแบบเทใส่เลยเด้อพี่น้อง เลย เต็มหม้อเลย เอาขลนขลนมาบาดนี้ หม้อแห้งเลยนะพี่น้อง หอยขมเฮา เอ้ ก็รอให้หอยสุกอีกจักหน่อยแล้วเราก็ปรุงเลยจ้า ตอนนี้ก็อ่อมหอยเฮาสุกเด้อจ้าเฮาก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเด้อจ้า หายทวดๆเลยพี่น้องมาเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี น่าฮักทุกคน กินอ่อมหอยใส่หน่อไม้ส้มแม่น้องเกดเด้อจ้า แซ่บๆไปนำกันเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง มากินแกงหอยใส่หน่อไม้ส้มกับแม่น้องเกดเด้อจ้า
แม่กัดเลย
ลูกชายลิ้นโป่งพี่น้อง แม่กินข้าวก่อนอายอย่าวน อาลินพูดไปลินไปที่ไปพูดไปลินพูดเด้อ ไปลินพูดเด้อ แม่จะกินข้าว แม่อยากกินข้าวแห้ง อือหือ ลมหอยพี่น้อง อันดับแรกก็สดน้ำมาก่อน แซ่บ คือสดอันฮ้อนๆพี่น้อง ไม่แห้ง
แกงบะ
อืม
แกงบะ
เดี๋ยว
แกงบะ แกงบะ
อืม
แกงบะ
อืม เดี๋ยวจะกินหอยนะ ไปงมหอย ตุ้ยอะพี่น้อง กินหอยเดี๋ยวบุเปลืองเข้าเลยพี่น้อง กินหอยบุเปลืองเข้า กินนังเปลืองเข้าก่อน อืม ตายอ่ะ ให้ดูได้เลย
แกงบะ
อ๋อ ผู้เดียวมาเด้อ เอฟ ซี ทางไกลทางไกล เอามาส้ม
เทเล คาบะ
อย่าดื้อ
จับ บะ
อืม
หัว
เอาสิกินบ่ เอ้านี่ ดูเอาเอง อืม มาเลยจ้า
แม่ดู กับ แม่ดู
ไปไข่ปะ ไข่ของก๊อฟปะ ไข่ก๊อฟเด้อ ก๊อฟมาเลย แรกเนาะ หอมหอย หอมหอยยามเช้า เมื่อเช้าอะพี่น้อง สิบโมงอะ แซะสมละ
แม่
นะ ใจเด้อ
ดู แม่ดูแม่ แม่ดู แม่ดู
โดย
ดู
แปลลูกทรายออกนอกพี่น้องมันเอาไปลิ้นนอกเลย กินก๊อบกับไม่ได้ลิ้นอยู่นอก ครับ กินสดน้ำพี่น้อง นี่ เออนี่แหละ ยังมากินข้าวอยู่ ไอรินนับก๊อฟท่า ขอโทษขออภัยพี่น้อง ลูกหลานให้ ไปโยะลูกหลานก่อน ยากคนมีลูกน้อยพี่น้อง มาเด้อใครจะมาเป็นจูบหัวในแม่น้องเกด ถ้วยบักใหญ่กินผู้เดียว ฮอต ฮอตแต่เช้ามื้อนี้ อืม ไม้ส้ม แซ่บเนาะ ดูกันได้ ฟังแม่น้องเกดจุ่มหอยเด้อพี่น้อง <laughs> เสียงดังฟังสัตว์ แซ่บ อาหารบ้านนอกบ้านนาของคือแบบเนาะอาหารพื้นบ้าน สดน้ำ อืม อืมแซ่บ สดน้ำ ข้าวกับติดมือแล้ว ข้าวเหนียว อืม แซ่บ แซ่บพี่น้อง คลิปนี้กับแม่น้องเกดก็ลาไปเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดด้วยจ้า คลิปนี้ก็สบายดีพี่น้องพบกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย